นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปบ้านๆที่หยิบยกเอาความเป็นมาของชุมชนแล้วก็สถานที่ต่างๆมาบอกมาเล่ามาเว้าถึงความเป็นมาตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันตอนนี้พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาย้อนรอยนำฮอยอดีตจังหวัดหนองคายนำกันครับ ในยุคอดีตก่อนที่สิมีการตั้งเมืองหนองคายขึ้นมาแต่ก่อนแต่เดิมนั่นบริเวณพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นแต่เพียงหมู่บ้านเล็กๆมีชื่อว่าบ้านไผ่หรือบ้านหนองไผ่ ยังบ่ทันมีความสลักสำคัญอิหยังมากมายจักเท่าใด ซึ่งขึ้นตรงกับเขตการปกครองของนครเวียงจันทร์ ถ้าสิย้อนอดีตในคงเขตบริเวณจังหวัดหนองคายอีหลีก็ต้องย้อนขึ้นไปพุ้นละครับในยุคสมัยล้านช้างหลวงพระบางซึ่งตามพงศาวดารล้านช้างเพิ่นได้มีบันทึกไว้ว่าในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง พระเจ้าฟ้างุ่มมหาราชเพิ่นเริ่มก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างขึ้นได้ตีเอาเขตบริเวณพื้นที่เมืองแถวนี้แล้วตั้งขึ้นเป็นเมืองลูกหลวง ตามพงศาวดารพื้นที่ดังกล่าวก็คือบริเวณอำเภอโพนพิสัยในปัจจุบัน จากนั้นก็ได้ส่งเจ้าชายในราชวงศ์ล้านช้างมาครองเมืองเป็นพญาปากห้วยหลวงในตำนานก็ยังกล่าวถึงเจ้านายในเมืองเมืองนี้หลายพระองค์ว่าได้มีโอกาสขึ้นไปครองราชย์ที่นครเชียงทองซึ่งมีอยู่ถึงสองพระองค์นำกัน คือช่วงหลังจากที่พระเจ้าสามแสนไทยสวรรคตลงในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด พระเจ้าล้านคำแดงโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจนถึงพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแต่แล้วก็สวรรคตลงโดยบ่ทราบสาเหตุ ในยุคนั้นสมัยนั้นที่เมืองเชียงทอง นางแก้วพิมพาเพิ่นเป็นผู้มีอำนาจมากในราชสำนัก นางได้เชิญเจ้านายในราชวงศ์ขึ้นครองราชย์ต่อกันหลายพระองค์ระหว่างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแต่พอบรรลุพระราชนิติภาวะเท่านั้นละก็มีเหตุต้องสวรรคตติดติดกันถึงห้าหกพระองค์ จนต้องลงมาเชิญเจ้าคำเกิดโอรสพญาปากห้วยหลวงขึ้นไปครองราชย์แต่ก็สวรรคตลงอีกในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามเทื่อนี้พระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีทนบ่ได้ จังพากันจับนางแก้วพิมพาทวงลงแม่น้ำข้านทางเหนือนครหลวงพระบาง แล้วเชิญเจ้าชัยขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชัยจักรพรรดิแผ่นแผ้วสืบมา หลังช่วงสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช องค์ที่หนึ่งปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่เจ้าบุเรงน้องผู้ชนะสิบทิศได้เข้าพิชิตเวียงจันทร์ เพิ่นได้นำ พระนอแก้วกุมารราชโอรส ไปยังเมืองหงสาวดีเพื่อเป็นโตประกัน ซึ่งตอนนั้นนอแก้วกุมารก็มีพระชนเพียงห้าปี เจ้าบุเรงน้องจึงได้แต่งตั้งให้ผู้เป็นตา สำเร็จราชการในอาณาจักรล้านช้างแทนจึงนับว่าพญาปากห้วยหลวงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ล้านช้างสองพระองค์แล้วก็ยังมีผู้ได้รับตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการอีกหนึ่งท่าน เมืองปากห้วยหลวงจึงมีชื่ออื่นอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองปากห้วยหลวงสามกษัตริย์ จากนั้นในเวลาต่อมาเมืองปากห้วยหลวงก็ค่อยๆลดความสำคัญลง เพราะการวิวาทภายในราชวงศ์ล้านช้างตั้งแต่ยุคที่พระบรมราชาแห่งนครพนมพระโอรสพระเจ้านันทราชขีท่าทัพมาปราบพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่สองเมื่อพศสองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดถึงเมืองคุกชายฟ้องหรือว่าเวียงคุกบั่นชายฟ้องแล้วก็ได้กวดตอนผู้คนกลับ ต่อมาบริเวณจังหวัดหนองคายก็ได้มีกลุ่มคนอพยพเข้ามาตั้งชุมชนตั้งเมืองขึ้นกลุ่มใหญ่ๆที่สำคัญก็มีอยู่นำกันสองกลุ่มสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ปีพศสองพันสองร้อยห้าสิบสมเด็จเจ้าราชคู่วัดโพนสเม็กหรือท่านย่าคู่ขี่หอมเพิ่นได้อพยพนำคนไปซ่อมแซมพระธาตุพนมเป็นครั้งที่สี่แล้วได้มาตั้งอาณาจักรล้านช้างจำปาสักขึ้น ตอนที่ท่านย่าคู่ขี่หอมอพยพผู้คนมานั้นศิษย์เอกของเพิ่นผู้หนึ่งคือท่านจานแก้วหรือว่าเจ้าแก้วมงคลก็ได้ข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งขวาแล้วไปตั้งเมืองธงหรือเมืองสุวรรณภูมิขึ้นปัจจุบันก็คืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นเมืองหนาด้านไว้ยันศึกกับเวียงจันทร์ เชื้อสายของเพิ่นก็ได้แยกย้ายไปสร้างบ้านแปลงเมืองหลายหม่องหลายบอนนำกันมากมายบ่ว่าสิเป็นเมืองร้อยเอ็ดเมืองมหาสารคามเมืองขอนแก่นเป็นต้น แล้วต่อมาภายหลังกลุ่มของพระวอพระตาผู้เป็นเสนาบดีใหญ่ในราชสำนักเวียงจันทร์ก็เกิดความขัดแย้งขึ้นกับพระเจ้าสิริบุญสารในเวียงจันทร์อีกเพิ่นก็อพยพเอาไผ่พ้นครอบครัวญาติพี่น้อง หนีจากนครเวียงจันทร์ข้ามฝั่งโขงมาตั้งเมืองอยู่ที่หนองบัวลำพูแต่ก็ถูกตามรุกรานอยู่บ่ถดบ่ถอยเพิ่นจังหล่นหนีลงมา อยู่แถวดอนมดแดงแล้วก็ได้ตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นจนกลายเป็นเมืองอุบลยโสธรอำนาจเจริญอยู่ในปัจจุบัน ที่ได้กล่าวถึงกลุ่มของจานแก้วแล้วก็กลุ่มของพระวอพระตาก็เพราะว่าทั้งสองกลุ่มเพิ่นมีบทบาทสำคัญในการสร้างบ้านสร้างเมืองต่างๆในเขตจังหวัดหนองคายซึ่งก็ได้ปรากฏหลักฐานในบันทึกว่า เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสอง กองทัพสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้เอาชนะกรุงศรีสัตนาคหุตเวียงจันทร์แล้วพื้นที่บริเวณเมืองหนองคายก็ยังอยู่ในภายใต้ความควบคุมของนครเวียงจันทร์ตามเดิมรวมถึงเมืองปากห้วยหลวง ขั้นปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชองค์ที่สามหรือว่าเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้แข็งเมืองนำทัพบุกมาหอดเมืองนครราชสีมาแต่ก็ถูกยันทัพกลับไป ล้นเก้ารัชกาลที่สามเพิ่นได้โปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพเป็นแม่ทัพหลวง ให้พระยาราชสุภาวดีสิงห์สิงหเสนีต่อมาได้รับพระราชทานอวยยศเป็นเจ้าพระยาราชสุภาวดีว่าที่อัครมหาเสนาบดีสมุหนายกเป็นแม่ทัพหน้ายกทัพมาปราบเวียงจันทร์ได้เป็นเทื่อแรก แต่เจ้าอนุวงศ์ก็ลบหนีไปได้ต่อมารุ่นเก่ารัชกาลที่สามก็ได้โปรดและกะพระราชทานพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ให้เจ้าพระยาราชสุภาวดีอัครมหาเสนาบดีสมุหนายกเป็นแม่ทัพมาปราบเป็นครั้งที่สอง เพิ่นได้มาตั้งทัพอยู่ค่ายพันพาวคือบริเวณหน่วยนปขในอำเภอศรีเชียงใหม่ปัจจุบัน แต่ก็ถือกลล่วงของเวียงจันทร์ค่ายได้แตกต้องล่นหนีถอยกลับมายั่งอยู่ที่เมืองยโสธร ฝ่ายคู่อริของเวียงจันทร์แต่ก่อนคือกลุ่มลูกหลานพระวอพระตาทางเมืองอุบล กับกลุ่มลูกหลานของจานแก้วทางเมืองสุวรรณภูมิ เพิ่นก็ได้เข้าซอยเหลือเจ้าคุณสมุหนายก ถล่มเวียงจันทร์จนราบคาบกลายเป็นเมืองห่าง ในการครั้งนั้นก็มีหน่วยกาตายซึ่งนำโดยท้าวสุวธรรมหรือบุญมาอุปหาสเมืองยโสธรหลังจากเสร็จศึกเจ้าอนุวงศ์ฝ่ายกรุงเทพก็ได้ต้อนผู้คนข้ามมายังฝั่งขัวบริเวณภาคอีสานแล้วยุบเมืองเวียงจันทร์ลงปล่อยให้กลายเป็นเมืองห่างชาวเมืองเวียงจันทร์บางส่วนก็อพยพมาอยู่แถวภาคกลางบางส่วนก็ตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บริเวณเมืองเวียงคุกเมืองปะโคในเขตอำเภอเมืองหนองคายในปัจจุบัน เมื่อมีการจัดระบบระเบียบบ้านเมืองเป็นที่เรียบร้อย เจ้าพระยาราชสุภาวดีสิงห์สิงหเสนี เพิ่นก็จังได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอตั้งบ้านไผ่หรือบ้านหนองไผ่ขึ้นเป็นเมืองหนองคายเพราะว่ามีหนองน้ำบริเวณที่ตั้งค่าย ภายหลังคำว่าหนองคายก็ได้เพี้ยนมาเป็นหนองคายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา จากนั้นก็ได้มีโปรดเกล้าให้ท้าวสุวอบุญธรรมเป็นพระปทุมเทวาภิบาลเจ้าเมืองหนองคายคนที่หนึ่งซึ่งเป็นต้นตระกูลณหนองคาย และก็ได้แต่งตั้งท้าวตาดีบุตรพญาคติยวงศาศรีลังแห่งเมืองร้อยเอ็ดเชื้อสายเจ้าจานแก้วเป็นเจ้าเมืองโพนพิสัยคนแรกคือกันจากความดีความชอบที่ได้รับบัญชาจากเจ้าคุณแม่ทัพให้มาสกัดเจ้าอนุวงศ์เพื่อบ่ให้หลบหนีไปยังย้วนอีก โดยครั้งนั้นเพิ่นได้มาตั้งทัพอยู่บ้านโพนแพงพอเสร็จศึกก็จึงได้มีการยกขึ้นเป็นเมืองโพนแพงท้าวตาดีได้เป็นพระยาพิสัยสรเดชเจ้าเมืองคนแรก ในเวลาต่อมาสิเป็นด้วยเหตุประการใดกะบ่แจ้งชัดพระพิสัยสรเดชตาดีเพิ่นได้ย้ายที่ตั้งเมืองจากโพนแพงมาอยู่ที่บริเวณปากห้วยหลวงเก่าซึ่งเป็นเมืองห้างในสมัยนั้น แล้วก็ได้นำเอาชื่อของเมืองโพนพิสัยมาตั้งชื่อขึ้นอยู่หม่องนี้ ส่วนพื้นที่ตำบลโพนแพงหรือว่าเมืองโพนแพงเก่าอยู่ห่างไกลเพิ่นจังขอตั้งบ้านหนองแก้วขึ้นเป็นเมืองรัตนวาปีอีกเมืองเมืองหนึ่ง หลังจากเสร็จศึกเจ้าอนุวงศ์และกะได้มีการก่อตั้งเมืองหนองคายขึ้นบ่โดนเมืองหนองคายก็ได้รับฐานะเป็นเมืองประเทศราชโดยยุบเมืองเวียงจันทร์ให้เป็นเมืองห่างให้มาขึ้นตรงกับเมืองหนองคาย ขณะนั้นทั้งเมืองหนองคายและกับเมืองโพนพิสัยบ่ได้ขึ้นตรงต่อกันทั้งสองเมืองล้วนเป็นเมืองเอกขึ้นตรงกับกรุงเทพทั้งคู่พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบ พระปทุมเทวาภิบาลท้าวสุวอผู้เป็นเจ้าเมืองได้ถึงแก่กรรมลงอุปหาสเคนได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองหนองคายต่อในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสาม มีบรรดาศักดิ์เป็นพระปทุมเทวาภิบาลคือกัน ทางฝากฟังเมืองโพนพิสัยในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนสามพญาคัตติยะวงศาศรีลังเจ้าเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นป่วยและก็ได้ถึงแก่กรรมลงอุปหาสสิงห์ราชวงศ์อินบุตรจังภาคเจ้าเพียลงมากรุงเทพพบพ่อกับพญาพิสัยสรเดชเท่าตาดีเจ้าเมืองโพนพิสัยซึ่งเป็นพี่ชายของพระคติยวงศาอินและกะอุปหาสสิงห์ทั้งยังเป็นบุตรของพญาคัตติยวงศาศรีลัง พญาพิสัยสรเดชจังผ้าอุปหาสราชวงศ์ท้าวเพียกรมการเมืองร้อยเอ็ดเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วก็มีโปรดเกล้าให้พญาพิสัยสรเดชเจ้าเมืองโพนพิสัยกลับไปรักษาราชการที่เมืองร้อยเอ็ด พญาพิสัยสรเดชจังได้มอบหมายให้ลูกหลานรักษาราชการบ้านเมืองอยู่ทางเมืองโพนพิสัยแทน ขั้นพญาพิสัยสรเดชไปถึงเมืองร้อยเอ็ดก็ได้จัดการเผาศพพญาขัตติยวงศาศรีลังผู้เป็นบิดาเมื่อสำเร็จเสร็จแล้วขึ้นมือหนึ่งอุปหาสสิงห์ผู้เป็นน้องชายได้ตั้งบอนโปไฮโลขึ้นนัดให้พญาพิสัยสรเดชกับพวกนักเลงพนันทั้งหลายมาเล่นกันที่หอนังบ้านพญาขัตติยวงศาพอหอดเวลาดึกก็มีคนลอบแท่งพญาพิสัยสรเดชที่สีข้างซ้ายจนถึงแก่กรรม ในการครั้งนั้นได้ความว่าอุปหาสสิงห์มีส่วนเกี่ยวข้องในคดี พ่อความทราบถึงทางกรุงเทพก็จังมีตาโปรดเกล้าให้เจ้าเมืองสุวรรณภูมิทรงโตอุปหาสสิงห์และกับบรรดาลูกหลานของพญาขัตติยวงศาลงมาทางกรุงเทพเพื่อโปรดเกล้าให้ตุลาการในชำระคดี ได้มีการพิจารณาเห็นความสัตย์จริงว่าอุปหาสสิงห์เป็นผู้ใส่จีนจันมาแท่งพญาพิสัยสรเดชอุปหาสสิงห์ได้ถือจองจำติดคุกจนตายอยู่ในคุกคุ้มขัง พญาพิสัยสรเดชเป็นพี่ชายต่างมารดากับอุปหาสสิงห์และกะราชวงศ์อิน ราชวงศ์อินภายหลังกะได้ขึ้นเป็นพญาขัตติยวงศาอินธนศรีลังกูลเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนที่สาม อีกทั้งพญาพิสัยสรเดชท้าวตาดีก็ยังเป็นน้องร่วมมารดากับย่าแม่ปทุมมาซึ่งเป็นยาของพระเจริญราชเดชท้าวอุ่นภวะผู้ตานนท์เจ้าเมืองมหาสารคามคนที่สาม ต่อมาได้มีการสืบสวนข้อเท็จจริงจากหลักฐานที่เชื่อได้แน่นอนว่าอุปหาสสิงห์บ่ได้เป็นผู้วางแผนฆ่าพญาพิสัยสรเดชตามที่กล่าวมาในข้างต้นเมื่อมีการพิจารณาจากเหตุผลและก็สิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วเห็นว่ามีอยู่หลายกรณีหลายประการที่อ้างอิงประกอบกันได้บ่ว่าสิเป็นข้าวที่พญาพิสัยสรเดชพร้อมอุปหาสสิงห์ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลข่าวกันถึงแก่กรรมของพญาขัตติยวงศาศรีลังผู้บิดานั้นอุปหาสสิงห์ก็ได้กราบบังคมทูลสนับสนุนพี่ชายเป็นอย่างดีจนได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พญาพิสัยสรเดชกลับมารับราชการที่เมืองร้อยเอ็ดโดยปกติแล้วพี่น้องก็มีความหักไข่ปองดองกันดี นอกจากนี้ก็ยังปรากฏว่าจีนจันผู้แท่งพญาพิสัยสรเดชเคยมีอริวิวาทกับพญาพิสัยสรเดชมาตั้งแต่ก่อนนั้น อีกอย่างหนึ่งโดยคำยืนยันของพระเจริญราชเดชอุ่นหลานย่าแม่ปทุมมาซึ่งเป็นพี่สาวของพญาพิสัยได้ความชัดว่าอุปหาสสิงห์กินยาพิษถึงแก่กรรมในระหว่างทางก่อนถึงกรุงเทพใกล้ๆกับเมืองนครราชสีมาและก็ญาติพี่น้องก็ยังได้ค้นพบจดหมายล่าตายที่เขียนถึงภรรยาว่า เฮาบ่ได้คิดขบฏต่อเจ้าพี่พ้นแพงเลยตายเสียเองดีกว่าสิถือคนอื่นประหาร เลี้ยงลูกให้ดีจนได้ไปตั้งเมืองขึ้นใหม่อีกเด้อ นี่คือคำที่อุปหาสสิงห์ได้เขียนถึงลูกถึงเมียก่อนที่เจ้าของสิกินยาตาย จากหลักฐานนี่ก็แสดงว่าอุปหาสสิงห์เป็นผู้บริสุทธิ์โดยแท้ หันมาทางฝากฟังเมืองหนองคายในสมัยที่พระปทุมเทวาภิบาลเค้นเป็นเจ้าเมือง ก็ได้เกิดศึกสำคัญขึ้นอีกนั่นคือศึกห่อครั้งแรกเกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ในระยะนี้พระปทุมเทวาภิบาลเค้นบ่ได้อยู่ในหนองคายมีราชการต้องมาต้อนรับพญามหาอำมาตย์ที่เมืองอุบล แล้วก็ได้มอบกิจการบ้านเมืองให้ท้าวจันทร์ศรีสุราชชื่นรักษาราชการแทนพวกห่อได้ตีเมืองไล่ทางมาเรื่อยๆจนเข้ายึดเมืองเวียงจันทร์ได้ พวกกรมการเมืองหนองคายแทนที่สิหาทางป้องกันข้าศึกกับคิดอพยพหนีจากพวกห่อด้วยเกรงกลัวภัยโดยท้าวจันทร์ศรีสุราชกับครอบครัวหนีไปอยู่ทางบ้านพันเผาอุดรธานี เมื่อโตนายบ่คิดสู้พวกราษฎรกะพ้อยเสียขวัญต่างกะอพยพโยกย้ายหนีจากเมืองคือกันเหตุการณ์ในตอนนี้ถึงกับเหตุให้เมืองหนองคายตกอยู่ในสภาพเป็นเมืองฮ้าง นอกจากนี้เมืองใกล้ๆกันคือเมืองโพนพิสัยกะพ้อยตื่นย่านกลัวบ่คิดสู้คือกัน พระพิสัยสรเดชหนูผู้เป็นเจ้าเมืองในตอนนั้นเพิ่นก็ได้อพยพโยกย้ายครอบครัวหนีไปอยู่ทางบึงกาฬส่วนราชวงศ์เมืองหนองคายที่ถูกส่งโตมารักษาการแทนพระพิสัยสรเดชหนู ก็ถูกพวกฮ่อฆ่าตาย ทางกรุงเทพจึงได้มีพระบรมราชโองการให้พญามหาอำมาตย์ชื่นซึ่งไปราชการทางเมืองอุบลขณะนั้นเกณฑ์ไพร่พลยกทัพขึ้นไปปราบฮ่อกองทัพของพญามหาอำมาตย์ได้ยกเข้ามาตั้งอยู่ที่บริเวณเมืองหนองคายแล้วก็สั่งให้จับท้าวจันทร์ศรีสุราชแล้วก็พญาพิสัยสรเดชหนูไปประหารชีวิตเสียทั้งคู่เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบต่อไปจากนั้นก็ได้เกณฑ์คนในเมืองต่างๆคือนครพนมมุกดาหารเขมราฐอุบลร้อยเอ็ดเข้าสมทบกับกองทัพเมืองหนองคายร่วมพ้นได้ทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่น นายแล้วยกออกไปตีพวกฮ่อที่เมืองเวียงจันทร์ พวกฮ่อสู่บ่ได้แตกกระจัดกระเจิงถิ่มกรุงเวียงจันทร์หนีไป กองทัพของพญามหาอำมาตย์กลับมาพักที่หนองคายแล้วก็ได้จัดการบ้านเมืองจนเป็นที่สำเร็จเรียบร้อย จึงกลับเข้ากรุงเทพครั้งนั้นพระปทุมเทวาภิบาลเค้นเจ้าเมืองหนองคายได้ติดตามลงมากรุงเทพนำเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยยี่สิบแปด ได้เกิดสงครามปราบฮ่อครั้งที่สองขึ้นอีกในบริเวณธงไหหินหรือว่าธงเชียงคำพวกฮ่อกำเริบเสบสารรุกรานมาจนหอดเวียงจันทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบเรื่อง จังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าท่องกองก่อนใหญ่ขณะนั้นเพิ่นดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเป็นแม่ทัพขึ้นมาปราบฮ่อในครั้งนั้นจนพวกฮ่อนี่ได้แตกหนีพ่ายไปและก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ปราบฮ่อไว้ที่เมืองหนองคาย ส่วนทางฝั่งเมืองโพนพิสัยหลังจากเสร็จศึกปราบฮ่อท้าวคำสิงห์ซึ่งขณะนั้นมีราชทินานามเป็นพระศรีสุรศักดิ์สุนทรเจ้าเมืองรัตนวาปีขึ้นแขวงเมืองโพนพิสัยเพิ่นเป็นบุตรหลานของพระพิสัยสรเดชท่านแรกก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระรัตนเขตรักษาเจ้าเมืองโพนพิสัยแทนเจ้าเมืองเดิมสืบต่อมาซึ่งท่านได้แสดงความกล้าหาญรบพุ่งกับฮ่อหลายครั้งหลายเทื่อจนได้รับราชทินานามเป็นพระพิสัยสรเดชคำสิงห์สิงหสิริเป็นต้นตระกูลสิงหสิริ จังเห็นได้ว่าทุกครั้งทุกคราวที่เกิดศึกและก็เกิดเรื่องเกิดภัยมารุกรานทั้งเมืองหนองคายและก็เมืองโพนพิสัยต่างกับเป็นพันธมิตรซอยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดเรียกว่าสู่เคียงบาเคียงไหลกันมาในยุคอดีต ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องย่าเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมดำรงตำแหน่งข้าหลวงมณฑลลาวพวนภายหลังเปลี่ยนเป็นมณฑลอุดรได้ตั้งที่ทำการขึ้นที่เมืองหนองคายแต่พอเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองหรือในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหกไทยถือกำหนดเขตให้ปลอดทหารภายในรัศมีห้าสิบกิโลเมตรจากชายแดน จึงได้มีการย้ายกองบัญชาการมณฑลลาวพวนมาตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดร ในยุคนั้นเมืองหนองคายกับเมืองโพนพิสัยก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดอุดร สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีโปรดเกล้าให้ตาพระราชบัญญัติปกครองพื้นที่ขึ้นโดยให้ยกเลิกระบบระบอบเจ้าปกครองทั่วประเทศเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีคำสั่งสถาปนาเมืองข้าหลวงปกครองซึ่งต่อมาเอิ่นว่าผู้ว่าราชการจังหวัด จึงได้มีการแยกอำเภอหนองคายออกมาจากเมืองอุดรธานีตั้งเป็นจังหวัดหนองคายแล้วก็โอนอำเภอโพนพิสัยของเมืองอุดรมีการยุบอำเภอรัตนวาปีลงเป็นตำบลให้ขึ้นกับอำเภอโพนพิสัย แล้วมาอยู่กับเขตการปกครองของจังหวัดหนองคาย ขณะนั้นมีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นจังหวัดและอำเภอแล้วแต่ยังบ่มีการบังคับใช้แล้วก็เป็นที่รู้จักบ่ค่อยแพร่หลาย แรกเริ่มจังหวัดหนองคายที่ตั้งขึ้นใหม่ๆกะมีอำเภอที่ขึ้นตรงอยู่ในเขตของจังหวัดคืออำเภอโพนพิสัย อำเภอสังคมอำเภอบันผืออำเภอทาบออำเภอพันพาว อำเภอน้ำโมง แล้วก็มีการยุบเมืองที่เคยเป็นอำเภอลงเป็นตำบลแทนนั่นก็คืออำเภอมีชัยซึ่งก็ได้ยุบลงมาเป็นตำบลมีชัยในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายในปัจจุบัน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าได้มีการโอนอำเภอชัยบุรีของจังหวัดนครพนมให้มาขึ้นกับจังหวัดหนองคายเนื่องจากว่าอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดนครพนมลำบากต่อการเดินทางและก็บ่สะดวกบ่เหมาะแก่การปกครอง จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอไชยบุรี มาเป็นอำเภอบึงกาฬ และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกได้มีการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเป็นจังหวัดและก็อำเภออย่างเป็นทางการหนองคายก็ได้รับยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดโดยทางการในช่วงนี้ จากนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็ได้แยกเอาอำเภอบึงกาฬอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอศรีวิไลและก็อำเภอบุงคาออกจากจังหวัดหนองคายไปตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬ ครับก็พอสรุปได้ว่าจังหวัดหนองคายก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวโดนนะครับแล้วก็มีความผูกพันต่อเนื่องกับเมืองโพนพิสัยหรือว่าอำเภอโพนพิสัยมาโดยตลอด ซึ่งขั้นสี่ลำดับไปแล้วเมืองโพนพิสัยเกิดก่อนเมืองหนองคายคือบริเวณนั้นเป็นเมืองปากห้วยหลวงสามกษัตริย์ยุคอดีตที่สิมีการเกิดบ้านเกิดเมืองขึ้น ก็เรียกว่าผ่านระยะเวลามามากกว่าสองร้อยปีแล้วครับของจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายก็มีพื้นที่ครอบคลุม สามพันยี่สิบหก จุดห้าสามสี่ ตารางกิโลเมตร คิดเป็นไร่ก็ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ อาณาเขตด้านทิศเหนือก็ ติดกับเขตฝั่งของแม่น้ำโขงซึ่งเป็นเส้นกันแดนระหว่างไทยกับลาว ฝั่งด้านทิศใต้ก็ติดกับเขตอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครและกับพื้นที่อำเภอเพ็ญอำเภอสังค้อมอำเภอบ้านผือของจังหวัดอุดรธานี ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอปากชมจังหวัดเลย การปกครองของจังหวัดก็แบ่งออกเป็นเก้าอำเภอครับในปัจจุบันมีหกสิบสองตำบล หกร้อยเจ็ดสิบแปดหมู่บ้าน ซึ่งก็มีอำเภอเมืองหนองคายมีสิบหกตำบลอำเภอท่าบ่อมีสิบตำบลอำเภอโพนพิสัยมีสิบเอ็ดตำบล อำเภอศรีเชียงใหม่มีสี่ตำบล อำเภอสังคมมีห้าตำบล อำเภอสะไคมีสามตำบล อำเภอเฝ้าไร่มีห้าตำบล อำเภอรัตนวาปีมีห้าตำบล อำเภอโพตากมีสามตำบล ครับได้นำเรื่องราวความเป็นมาของการตั้งบ้านสร้างเมือง ในเขตท้องที่ จังหวัดหนองคายนะครับมาเว้ามาเล่า สู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาละครับ ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์ กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ